We're the team this year for sure. We're gonna bring fear to every back four. Our defense has no holes. Suarez, he scores goals, he's a superstar. Our midfield is a line that will win every time. Oh, we're gonna go far. We're gonna see the Manx fall. The Gunners won't even see the ball. And the pensioners, well, they're about to retire. La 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 Liverpool. La la la.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการหงส์ข้าใครอย่าแตะอีกครั้งครับ เช่นเคยวันนี้อยู่ผมพัฒวนุมุตตานครับ
ผมปฏิพานชัยช่วยครับ
ครับผม
ก็เรามาพร้อมกับเวลาใหม่ของรายการนะ
ฮะ
ย้ายมาออกในเวลาสองทุ่มโดยประมาณ
สองทุ่มแล้วฮะ
ใช่ครับ หลังจากที่เรตติ้งดีจัด
แล้ว ดีจัดอย่างนี้
ขยับมาจากสี่ทุ่มมาเป็นสองทุ่มแล้วครับ
โอ้ขยับมาเป็นสองทุ่ม
อ่า
ชนกับพวกละครโทรทัศน์
ไม่มีใครต่อไปไม่มีใครมาดูรายการเราแล้ว
<laughs>
ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่แฟนๆลิเวอร์พูลค่อนข้างจะผิดหวังกับเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นครับก็แพ้ทั้งสองเกมเลย
ครับผม แพ้สองเกมในรอบสัปดาห์
ใช่
เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกนี่ก็แพ้ก่อน
แพ้ก่อน
อ่าพอถัดมากลางสัปดาห์แพ้อีก
แล้วก็ อืม แพ้อีก ก็ความพ่ายแพ้จากสองเกมที่ได้พูดไปก็ทำให้มีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันหลายเรื่องเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ก็มาเริ่มช่วงแรกเลยนะครับกับช่วง Red Hot ครับครับช่วง Red Hot ก็คงจะเริ่มกันที่เรื่องราวแรกครับจากเกมการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะที่ลิเวอร์พูลเราไปแพ้กับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ครับผม ใช่ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเอ่อสถิติของลิเวอร์พูลค่อนข้างดี
ดีกว่านิวคาสเซิล
อ่าดีกว่านิวคาสเซิลในการเจอกันช่วงหลัง แต่ไปมากลายเป็นเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเล่นได้แบบห่วยแตกสุดกำลังเลย
ใช่
ครับ
ตลอดทั้งเกมเขาว่ามีโอกาสการทำประตูเพียงแค่หกครั้งเท่านั้น
เออสถิติบันทึกมาว่าประมาณนั้น
อืม
คือก่อนหน้านี้เกมที่ห่วยแตกที่สุดของลิเวอร์พูลน่าจะอยู่ในแมตช์แพ้แอสตันวิลล่า
อ่า
พอมาเจอนิวคาสเซิลนี่ก็ โอ้โห ไม่ต่างกันเลยฮะดูชินชินชาชา
ครับ
เหนื่อยเหนื่อย
อืม
เออ ครึ่งแรกก็เป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่า
อืม
พอครึ่งหลังก็นิวคาสเซิลก็เล่นไปเล่นมาแล้วก็ไม่ได้ประตู
ได้ประตูเฉยเลย
ครับผม
ในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ครับ
ใช่จากโยเซ่เปเรสฮะตัวสำรองของพวกเขาที่ส่งลงมาในช่วงครึ่งหลัง
อืม ใช่ แล้วก็เป็นเกมที่แพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้วครับลิเวอร์พูลก็แพ้นิวคาสเซิลทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในลีกไม่ดีแล้ว
อืม ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยฮะ
ใช่ครับ
เออโชคยังดีที่ที่เกมระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้เนี่ย
อ่า
เออแมนซิตี้ไปเฉือนชนะได้นะ ไม่งั้นเนี่ยเออสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบหม่นหมองของพวกแฟนแฟนหงแดงเลยเดียว
อ่า ลิเวอร์ ใช่ครับยังดีที่แมนยูไนเต็ดก็ก็แพ้เหมือนกันทำให้อันดับคะแนนก็ยังใกล้เคียงกันอยู่
ฮะ ใช่ครับ อืม
อ่านั่นก็คือเป็นเกมลีกล่าสุดที่เราแพ้ให้กับนิวคาสเซิลครับขยับมากลางสัปดาห์ครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมในการพบกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สี่ครับผม
ครับ อ่าฮะ
อืมแล้วก็เกมอย่างที่คาดการณ์กันไว้ฮะลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับมาดริดได้
อืม ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าโรเจอร์เนี่ยจะเก็บตัวผู้เล่นเก็บความสดไว้บดกับเชลซีในลีก
อืม ใช่ครับ อ่า
เออ พอถึงเวลาจริง
ครับ
ยิ่งกว่านั้นนี่ครับ คือส่งตัวสำรองลงเกือบยกแผงเลย
อืม อืม
พอพอตั้งแต่สำรองยกกระบี่อย่างนี้ก็ผลออกมาอย่างที่เห็นลิเวอร์พูลแพ้
ครับ
ศูนย์หนึ่ง แต่แพ้แบบสู้ได้นะเกมนี้แปลกๆเหมือนกันส่งตัวสำรองลงไปแพ้แบบแบบฉิวเฉียดมาดริดมีโอกาสยิงเยอะมีโอเล่เซฟเยอะเกมนี้ฮะโคโลตูเล่นี่ก็บล็อกเยอะเหมือนกัน
ใช่เออ ใช่ครับ ฟอร์มดีมากโคโลโตเล่
อ่าฟอร์มดี
แต่ก็มาเสียประตูให้กับเบนเซม่าครับตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเจ็ดแต่หลังจากนั้นก็มาดริดก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้
ใช่ ครับ อ่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเอาคืนจากอดามาน่าหรือครึ่งหลังก็มีมีลาฮิมเซอร์ลิงลงมาปั่นป่วนอยู่บ้าง
อยู่บ้าง
แต่ก็ก็ได้แค่นั้นครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็แพ้ไปอีกศูนย์ประตูหนึ่ง
ใช่
ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะก่อนเกมเนี่ยที่เบรนโเจอร์จัดตัวเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าพลิกทุกสำนักเหมือนกันในการที่จัดตัวผู้เล่นส่งสำรองไปยกชุดก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร
ครับ ใช่ครับ
หลังจบเกมเบรนโเจอร์ก็ออกมาเขาเรียกว่าปกป้องตัวเองอะจากการที่จัดผู้เล่นสำรองลงไปในเกมวันนั้นที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วนักเตะเขาไม่คิดว่าเป็นชุดสำรอง
อืม ครับ อืม
เออเขามองว่าทุกคนมันทดแทนกันและนักเตะในชุดนี้มีทีมชาติอยู่ถึงเก้าคนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ่าฮะ อืม ก็
อืม
ก็โรเจอร์ก็ก็เหมือนกับแบบแก้ต่างให้ตัวเองนะจริงๆคือใครก็ดูรู้ว่าเป็นสำรองประมาณว่าโรเจอร์บอกเจอมาดริดส่งตัวจริงไปตายดิเดี๋ยวก็ตายอยู่ดีไงก็แพ้ไม่เอาละ
ใช่ ครับ อืม อืม อืม
ไปบทกับเชลซีในพรีเมียร์ลีกดีกว่า
ครับผม
เออ
ก็เขาบอกว่าเลือกผู้เล่นที่ความฟิตแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เก็บตัวให้เจอกับเชลซีใน
อืม
สุดสัปดาห์นี้อืม
ใช่พอพอเล่นไปเล่นมาอ่ามิเชลพาตินี่เนี่ยประธานยูฟ่าเนี่ยออกมาตำหนิโรเจอร์นะบอกว่าโรเจอร์เนี่ยควรจะต้องออกมาขอโทษแฟนๆกองเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยที่ทำอย่างนี้แล้วแล้วก็กำลังจะหาเรื่องลงโทษลิเวอร์พูลอยู่ในตอนนี้ครับ
อืม ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องราวของสองเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ขยับมาดูอันดับตารางคะแนนของลิเวอร์พูลกันบ้างครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็แข่งไปสี่นัดแล้วนะครับเรอัลมาดริดก็ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ชนะสี่เกมรวดเลยครับมีสิบสองคะแนนอันดับสองเนี่ยขยับมาเป็น
อือฮึ ใช่ครับ ครับผม
เอฟ ซี บาเซิลแล้ว
ฮะ
หลังจากที่เอาชนะลูโดโกเลตไปได้นะฮะ
บาเซิลนี่ชนะทั้งลิเวอร์พูลทั้งดูโรลูโดโกเลตเลยนะ
ใช่ครับมีหกคะแนนอยู่อันดับที่สอง
ครับ คือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะจะวัด head to head กัน
อืม
ลิเวอร์พูลเจอลูโดโกเลตไปแล้วชนะมา
ชนะอ่า
ก็ head to head ดีกว่าก็เลยนำเป็นอันดับสามแต่ถ้าเจอกันอีกรอบไปแพ้ก็ไปอยู่ที่สี่ยูโรปาไม่ต้องเล่นผมว่าถ้าตกรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยูโรปาไม่ต้องไปเล่นหรอกเพราะแมตช์มันเยอะ
ครับ อืม ใช่
สู้ตกตกไปเลยดีกว่าครับ
ใช่ก็คิดเหมือนกันถ้าถ้าจะตกก็ตกอันดับที่สี่ไปเลยแล้วกัน
ครับผม
ครับก็สองเกมต่อจากนี้ที่เหลือครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะพักสองสัปดาห์ครับแล้วก็กลับมาแข่งกันใหม่เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีเงื่อนไขอื่นเลยครับต้องชนะสถานเดียวครับ
ต้องชนะให้ได้ในสองเกมที่เหลือนะฮะ
ถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ใช่ครับ
ใช่ครับขยับมาดูข่าวสารกันบ้างครับก็ข่าวที่ฮอตที่สุดในรอบสัปดาห์ครับคงจะหนีไม่พ้นข่าวข่าวนี้ครับของสตีเฟนเจอราร์ดครับ
อืม
ก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวสตีเฟนเจอราร์ดเป็นข่าวที่ค่อนข้างช็อกเหมือนกันนะครับก็บอร์ดบริหารครับเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยสตีเฟนเจอราร์ดหลังจากที่ ค่าเหนื่อยเขาไม่พร้อมที่จะต่อสัญญาสตีเฟนเจอราร์ดที่ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์
ครับ
อืมหลังจากที่เจอราร์ดฟอร์มค่อนข้าง drop ลงไปเยอะอืม
คือบอร์ดบริหารเนี่ยคิดมาว่าอยากจะปล่อยละแต่โรเจอร์บอกว่าอยากต่อสัญญาใช่ไหม
อ่า ใช่
โรเจอร์เนี่ยบอกว่าอยากเก็บเจอราร์ดเอาไว้ไม่ใช่เพราะว่าความเห็นใจนะแต่ว่าเจอราร์ดยังเป็น
อืม คนสำคัญ
คนสำคัญของทีมอยู่ยังเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพาทีมสู่ความสำเร็จอยู่นะครับ
ครับ อืม
ก็แต่บอร์ดบริหารน่าจะมองแล้วว่า เฮ้ยเจอราร์ดมาอายุเยอะแล้ว
อ่า
เล่นไม่ดีใครๆก็ดูออก
ครับ
ค่าเหนื่อยแพงสุดหนึ่งแสนแปดหมื่นปอนด์
ต่อสัปดาห์
เออทั้งที่ทีมใหญ่อย่างแมนยูเต็ดจ่ายเวลูนี่สามแสน
อ่า
แมนซีจ่ายยายาตูเล่สามแสนกว่า
อ่า
เออทีมอื่นเนี่ย
ครับ
ถ้าจะฉูดไปไหนไม่รู้ฮะลิเวอร์พูลจ่ายแสนแปดเหนื่อย
อืมแต่คือคืออย่างนี้ครับบอร์ดบริหารเนี่ยเขามองในเชิงธุรกิจ
ครับ
นะเขามองในเรื่องว่านักเตะศักยภาพลดลงไปแล้วราคาเหนื่อยค่อนข้างสูงแต่ว่าเขาไม่ได้มองถึง
ใช่ อืม
ทางด้านจิตใจของแฟนบอล
อ่า
แล้วก็ความเป็นลิเวอร์พูลถ้าเกิดลิเวอร์พูลขายสตีเฟนเจอราร์ดไปเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่นอนครับเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้เจอราร์ดก็เป็นเหมือนเป็นมาสคอตเป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลใน
ใช่ครับ อืม
gen นี้นะ
แต่เอาเอาเอารวมๆแล้วความจริงเนี่ยเจอหลาดไม่ไม่เล่นช่วงหลังลิเวอร์พูลเล่นดีนะเคลื่อนที่กันได้เร็ว
ครับผม
บอลไม่ต้องฝากไปที่เจอหลาดก็
อืม
มันก็มีทั้งดีและเสีย
ครับผม
เออ
ก็อยากให้เหมือนเป็นเจมี่คาราเกอร์อะ
ครับ
ที่แขวนกับลิเวอร์พูล
แขวนกับลิเวอร์พูลไปเลยก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเจอราร์ดเนี่ยอาจจะย้ายไปนิวยอร์กคอสมอสนู่นเออ่เมเจอร์ลีกนะก็ต้องรอดูว่า
ใช่ครับผม ใช
หมดซีซั่นนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับผมอืมก็ขยับมาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างครับของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ใช่ครับ
ก็มีคนเขาออกมาเปิดเผยครับเป็นดาเมียนโคมารีครับเขาเมื่อก่อนนี้เขาทำเกี่ยวกับในเรื่องของสัญญากับลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญานักเตะ
ดาเมียนโกเมลี่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนผู้อำนวยการสโมสรคือกุนซืออยากได้ใครโกเมลี่ก็
อืม
เสนอนำเรื่องเสนอเสนอแล้วก็ไปติดต่อ
อ่า ครับผมคล้ายๆ
อ่า
เอ็น ไอ ไหม
คล้ายๆคล้ายๆครับแต่โกเมลี่จะสำคัญกว่าเพราะว่าเพราะว่า
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยกรรมสิทธิ์อยู่ที่โรเจอร์ค่อนข้างเยอะแต่สมัยโกเมลี่เนี่ยโกเมลี่อยากได้ใครก็ไปเองเลยนะ
ครับ อ่า
อ่าฮะ
ก็เขาออกมาเปิดเผยว่า สาเหตุที่เขาโดนปลดออกจากลิเวอร์พูลเป็นเพราะว่าเขาเซ็นสัญญาจอร์แดนเฮนเดอร์สันเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบสอง
หืม
ก็ใครจะเชื่อแหละเพราะว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันในตอนนั้นค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์
ครับ
ก็ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าค่าตัวมันสูงเกินไป
อืมก็เลยโดนโดนไล่ออกเลย
กับความสามารถนักเตะ
เลยโดนไล่ออกเลย
ผมว่ามันสะสมคือว่าในยุคของเทนนี่เดอะคิดเขาเป็นคน
มันมีหลายตัว
แอนดี้แคโร
เออแคโร
อ่าสามสิบล้านปอนด์
โซดาวนิ่งอีก
อ่า
ครับมันมันหลายตัว
อดัม ชาเลียดัม
ชาเลียดำ
ใช่ผมว่ามันสะสมใช่
ชาเลียดำเนี่ย มันสะสมมา
เออ
เฮนเดอร์สันเนี่ยเออมันก็เป็นไปได้ว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยตอนโรเจอร์ใหม่ๆมีข่าวว่าจะถูกปล่อยฟูลแลมในราคาห้าล้านปอนด์นะฮะ
อ่าครับ
เออแต่ไปมาเล่นไปเล่นมากลายเป็นตอนนี้เป็นรองกัปตันทีมแล้วทีมชาติอังกฤษไปแล้ว
ใช่ ใช่ก็ใครจะเชื่อว่าจอร์แดนจะพัฒนาฟอร์มกันเล่นมาถึงขั้นนี้ได้
ครับ
ก็ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวใหญ่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลที่ควรจะต้องทราบกันเลย
อืม
ก็มีเดอะการ์เดียนเขารายงานว่าจอห์นเฮนรี่ฮะเขาเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเขาเดินทางไปดูไบเพื่อไปคุยกับหาสปอนเซอร์ในแถบตะวันออกกลางอ่ะในการขายสปอนเซอร์ในสนามแอนฟิลด์
ครับ อืม
อืมอาจจะเป็นอ่าเขาบอกว่าจะไปขายชื่อสปอนเซอร์ให้มาใส่ในส่วนของ main stand
อ่าฮะ
อ่าคล้ายๆของ Arsenal Emirates Stadium อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
คือประมาณว่าหาจะหาเงินเงินเข้าสโมสรหรือหาเงินอาจจะหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองฮะ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันคือเขาเดินทางไปดูไบแล้วก็เขาก็สื่อก็รายงานหมดว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยก
ครับ
ยกแผงเลย
ก็
ล่าสุดมีการปล่อยตัวแมวมองคนหลักๆออกสามคน
ครับ
รวมไปถึงว่าเขาคุยกันถึงไปว่าอาจจะมีการขายสโมสรเลยหรือเปล่า
อื
อ่าถ้าเป็นไปได้ลิเวอร์พูลถ้าจอห์นเฮนรี่ขายสโมสรและ
ม
มี
ไอ้พวกแขกรวยๆมาซื้อ
แขกอ่ะมาเร็วๆซื้อมันจะออกอาจจะเป็นมหาเศรษฐีลิเวอร์พูลก็ได้นะ
อาจจะเป็นแมนซิตี้ที่ความสำเร็จกลับคืนมา
อ่า ใช่ครับ
ยุคนี้ศักดิ์ศรีไม่ต้องแล้วฮะเงินอย่างเดียวครับ
เงินอย่างเดียว
ใช่
เออ ข่าวสุดท้ายครับที่เรานำมาฝากกันในเบรกนี้ครับเป็นอัปเดตการซื้อขายนักเตะอย่างโอชัว
อืม
เมื่อสัปดาห์ก่อนเราคุยกันไปเรื่องโอชัวเนี่ยสัปดาห์นี้มีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยื่นเงินสี่ล้านปอนด์ให้มาลาก้าหรือราวๆสองร้อยยี่สิบล้านบาทไทยเนี่ยฮะซื้อเยโมโอชัว
อ่าตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนเลยนะ
อ่ะ
ลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนจริงนะ
<laughs>
เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาใครจะเอาโอชัวไปเอาฟรี
เออ
มาลาก้าไปเซ็นไปเป็นตัวสำรองลิเวอร์พูลจะไปซื้อมาสี่ล้านปอนด์
ครับ
ขอเงือบแป๊บฮะโอ้โหชัวร์จริงลิเวอร์พูล
ใช่ก็วิกตอร์บาเดสไปแมนยูแล้วไง
เออ
อ่าก็มาสนใจโอชัวร์หนึ่งก็ครบถ้วนครับสำหรับข่าวสารในเบรกนี้ครับเราจะปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยภาพของแกเรตเบลแล้วก็อดัมลาลาน่า
ครับ อืม
อ่าจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์
สองคนนี้เคยอยู่เซาแธมป์ตันด้วยกัน
ในสมัยเป็นดาวรุ่ง
ครับ
ก็มีการพูดคุยกันนะครับเป็นการกลับมาพบกันของเพื่อนเลิฟทั้งสองคน
อ่าฮะ
ก็เราไปชมภาพเหล่านี้แล้วก็พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามการพรีวิวครับ
You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh, yes, I will see you again. Winter, spring, summer, or fall, yeah. All you got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Hey, ain't it good to know that you've got a friend when people can be
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับรายการหงส์ข้าใครแตกฮะช่วงนี้เราจะมาพรีวิวเกมการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้กันครับก็ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับมาโคจรพบกันแล้ว
ครับ ใช่
สำหรับในฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมในการเปิดรังแอนฟิลด์ครับในวันเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนนี้เตะกันคู่แรกเลยครับทุ่มสี่สิบห้าพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
อืม ครับผมเกมที่แล้วเจอนิวคาสเซิลยังแพ้เกมนี้เจอเชลซีที่ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเป็นจ่าฝูง
อื ม อ่า อ่า
เอ อยังไม่แพ้ใครเลยชนะแข่งสิบนัดชนะแปดเสมอสอง
เออ
ยิงประตูกระจุยกระจายเลย
เออ
เออ
แล้วจะไหวไหม
ครับ
<laughs> ไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเรานะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับแข่งสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่มีสิบสี่คะแนนครับในขณะที่ทีมเยือนครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้นะครับแข่งสิบนัดชนะแปดเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยอย่างที่เรียนไปนะฮะมียี่สิบหกคะแนนเต็ม
อืม โอ้โหคะแนนห่างกันแบบ ลิบลับเลยนะ
ลิบลับเลย
ครับก็มาดูกันที่สถิติห้านัดหลังสุดของสองทีมกันนะครับก็เริ่มที่ลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ก็
ครับผม
เล่นในรังแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สาม ครับเสมอฮัลซิตี้
อืม
ศูนย์ศูนย์ ก็เล่นในบ้านชนะสวอนซีในแคปิตอลวัน สองหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิล
ครับ
ศูนย์หนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกแล้ว ล่าสุดนี่ก็แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม ครับผม
มาดูเชลซีกันบ้างเชลซีเนี่ยโอ้โห
อ่า
ก็บุกไปเล่นในบ้านเอาชนะมาริบอล หกศูนย์ เลย
ครับผม
ก็ถัดมาก็เสมอแมนยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง
อืม
เล่นบอลถ้วยนี่ชนะชูรี่ สองหนึ่ง ครับ
ครับ
พรีเมียร์ลีกก็ชนะ คิว พี อาร์ สองหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอมาริบอล หนึ่งหนึ่ง
เออ
ฟอร์มก็ไม่ได้ห่างลิเวอร์พูลมากมายแค่ไม่แพ้แค่นั้นเอง
ใช่
ลิเวอร์พูลแพ้เยอะไปหน่อย
ก็เหมือน อ่า ก็เหมือนว่าจะแรงต้นๆหลังๆก็มีแผ่วเหมือนกันสำหรับเชลซีนะครับ
นี่เจอทีมเล็กอย่างควีนส์ปาร์คก็ยิงไม่ขาดนะชนะแค่ สองหนึ่ง
เออ
เออแล้วเจอทีมแค่แมนยูไนเต็ดก็ทำได้แค่เสมอ
อ่า
โอ้โหลิเวอร์พูลสู้ได้อยู่แล้วฮะ
อ่าเรามาดูสถิติ head to head ห้านัดหลังสุดกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็เริ่มกันที่ฤดูกาลล่าสุดเลยนะครับลิเวอร์พูลก็แพ้ให้กับเชลซีในบ้านเป็นเกมที่ยังจำกันได้นะครับแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสอง
อืม ครับ
ที่เชลซีเอารถบัสมาขวางประตูเกมวัน่นั้น
ใช
แล้วก็มีเล่นในบ้านไปเยือนไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์แพ้ หนึ่งสอง ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ย้อนไปฤดูกาล สองพันสิบสาม ครับ เล่นในแอนฟิลด์เสมอกับเชลซี สองสอง
อืม
แล้วก็เสมอที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีก หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบสอง ครับลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มเชลซี สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ
เกมที่ลิเวอร์พูลถล่ม สี่หนึ่ง เชลซีไม่เอาละ
อืม
ถ้าจำได้จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวนะชิง
ใช่ครับ
ก็ก็โดยรวมสถิติลิเวอร์พูลเป็นรองเยอะฤดูกาลที่แล้วแพ้เย่าเยือนเลยนะ
อืม อ่า
เออเกมนี้เนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงเปลี่ยนใหม่แน่นอนน่ากลับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่
ครับ อ่า
นำโดยมาริโอบาโลเตลลี่ฮะ
ครับ
สตีเวนเจอร์ราร์ดราฮีมเซอร์ลิงสามตัวนี้ในฟอร์มเทพทั้งนั้นในซีซั่นนี้
อืม อ่า
เออ
ก็
ก็สิบเอ็ดผู้เล่นก็ไม่น่ามีอะไรผิดคาด
ไปจากนี้นะครับ
ครับผม
ก็นักเตะที่โชว์ฟอร์มดีกับมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์จะได้มีโอกาสลงไหมฮะ
มีโอกาสฮะฟาเบโอบอลินี่น่าจะมีโอกาสสอดแทรกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าโรเจอร์นี่จะยังไงจะใช้งานหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
เอออดามาน่าพวกเนี้ย
อืม
ที่เล่นเล่นพอพอฟัดพอเหวี่ยงเหมือนกัน
ครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจก็โจเซ่ มูรินโญ่เขาก็ออกมาเขาเรียกว่าอะไรในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นสงครามจิตวิทยากับโรเจอร์เหมือนกันเรื่องการจัดตัวผู้เล่น
ครับ อืม
เออว่าเขาเป็นเขาเงี้ยจัดตัวอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
พอเนี่ยมูรินโญ่เจอมาริบอล
อ่า
อ่าคูดซูมานะประตูประตูปีเตอร์เช็คประตูปีเตอร์เช็คกองหลังคูดซูมา
อ่า ครับ
ฟิลิเป้ลุยพวกนี้ตัวสำรองนะ
อ่า
เออขยับมาแดนกลางอาจจะมีมาติดมีเชสฟาบิกาสจริง
อืม
วิลเลียนอันเดชูเล่
ครับ
เออดิเย่ด็อกบาร์พวกนี้ตัวจริงทั้งนั้นนี่เชลซีอ่ะ
อืมเออก็แบบเริ่มก่อนเลยจ
เออ ครับ
ิตวิทยาก่อนเลยสำหรับมูรินโญ่นะครับแล้วก็รวมมาถึงอีกประเด็นหนึ่งครับโซเจโอ
อืม
อากูเรโรกองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้ก็ออกมาบอกว่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถที่จะเบรกเชลซีไว้ได้ เบรก
ไปเชื่อได้ยังไงไปเฮ้ย
ให้กำลังใจเราไง
ใครไปเล่าอะไรผิดๆให้มันฟังวะเนี่ยไอ้กุลเนี่ย
อ่า เอาทีนี้ฟันธงเกมแข่งขันในวันนี้เลยครับ
ฟันธงการแข่งขันในวันนี้
อ่า
ลิเวอร์พูลแพ้ครับแพ้สบายด้วย
แพ้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะแต่แต่แต่แพ้ลุ้นลุ้นชนะยากเต็มที่ลุ้นเสมอครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็จริง
อืม ครับผม
ครับ
ก็มีโอกาสได้ดู การวิเคราะห์วิจารณ์นะ
อืม
ของพี่จอม
ครับ
วอหมูของเราพูดถึงลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเชลซีจะมาเล่นกับลิเวอร์พูลในอ่าเหมือนกับว่าเกมเมื่อ
อืม
อ่าลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วคือเอารถบัสมาขวาง อ่าตอนแรกก็คิดพักหนึ่งว่าเอ๊ะ เชลซีมันมาในสถานการณ์ที่แบบทุกอย่างมันเหนือกว่าเราอ่ะมันจะเอามาแบบขวางทำไมอ่า
<laughs> ครับ น่าจะเป็นเรานะที่ต้องขวางอะตอนเนี้ย
ใช่แต่ถ้าเวลาต้องขวางแต่ว่าถ้าคิดซ้อนกลับไปอีกตลบหนึ่งคือ
นะ
คือเชลซีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบุกใส่เราใช่ไหมพี่คือคืออาจจะรอฉาบฉวยแล้วก็สวนแล้วก็ยิงไงสวนแล้วก็ยิงสวนแล้วก็ยิงอ่า
อืม ครับ คือชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ไม่ต้องมีใครบุกใส่ลิเวอร์พูลฮะเดี๋ยวลิเวอร์พูลก็จ่ายบอลมาให้เขายิงเอง
ใช่ ใช่เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีความสร้างสรรค์ในเกมรุกเลยในฤดูกาลนี้
กองหลังเชลซีเนี่ยไม่ต้องรัดกุมเลยมากไม่ต้องมีก็ได้เออเพราะกองหน้าลิเวอร์พูลเนี่ยยิงไม่เป็น
อืม ครับ อ่า
ก็ใครเจอลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้สบายครับบอกแค่นี้แหละ
ครับผม อ่าก็เป็นสถิติของทั้งสองทีมในเกมสุดสัปดาห์นี้กันครับก็แฟนๆลิเวอร์พูลครับอย่าลืมติดตามเชียร์ทีมรักของเราครับ
อืม ครับ คือจะแพ้จะเสมอจะชนะไงก็ต้องเชียร์ฮะ
ก็ต้องเชียร์อยู่แล้ววันเสาร์นี้นะครับเตะคู่แรกเลยครับทุ่มสี่สิบห้าก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพตัดต่อล้อเลียนโคโลตูเล่หลังจากที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจากเกม
ใช่ เทพ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะแชร์กันเต็มสนั่นโลกโซเชียลเลยนะฮะทั้ง Twitter Facebook ไปติดตามภาพเหล่านี้แล้วก็พักกันสักครู่เดียวครับ
Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all.
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการหงส์ข้าใครแตะช่วงนี้ช่วง Red Clip ครับ
ครับ
ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์เรานำคลิปที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมครับผมก็มาเริ่มกันที่คลิปของผมกันเลยนะฮะเป็นคลิปของนักเตะสุดหล่อของเราครับอดัมลาน่าก็คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่านอกจากการเป็นนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เขาก็รับจ็อบเป็นนายแบบด้วย
อ่าฮะ
อ่าคลิปคลิปนี้ครับเป็นการ ถ่ายแบบของอดัมลาลาน่าจะเท่แค่ไหนไปติดตามกันครับ
อืม
ครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าเท่ไม่เบาเลยสำหรับดามลาน่าคือเราเห็นเขาในสนามในการเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาจะเป็นพวกเซอร์เซอร์นะแต่ว่าจากคลิปที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือว่าค่อนข้างจะเนี้ยบหล่อเนี้ยบเลยทีเดียวสำหรับอดัมลาลาน่าครับผมอ่าวันนี้พี่ฟางมีคลิปอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม ครับ อืม เอ่อของผมก็เป็นคลิปของทีมชาติอังกฤษที่เกี่ยวกับนักเตะลิเวอร์พูลครับ
อืม อ่า
ก็เป็น คลิปที่ชื่อว่า Behind the Scene at Nike Photo Shoot with Gerrard ครับก็แน่นอนก็ต้องเกี่ยวกับสตีเวนเจอร์ราร์ดจะเกี่ยวข้องยังไงไปดูกันเลยครับ
อ่า
'Cause I will stay, you don't go. 'Cause you're the only one I wanna know. Only one I wanna know.
Good. Yes, Chrissy. Well done.
Say what you want to, I mean it. Can say what you want, but believe it.
We've got to exaggerate a little bit more and put your hands even higher. Okay. Good man.
Yes, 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 yes. Give me the ball.
Can you just give me a few?
Yeah, go on. Go on.
Perfect. Have I got a job?
นั่นแหละฮะก็ไม่ได้มีแค่สตีเวนเจอราร์ดเพียงคนเดียวครับ ก็มีนักเตะทีมชาติอังกฤษหลายๆคนเลย ก็จะมีใครในนั้นก็ทุกท่านก็คงเห็นกันแล้วครับ
ใช่ครับผม
ก็เป็นการโปรโมทเสื้อทีมชาติอังกฤษครับ
อืมเสื้อทีมชาติอังกฤษ
อืม
ในแบรนด์ไนกี้นะ
อ่าในแบรนด์ไนกี้แม้สตีเวนเจอราร์ดเนี่ยไม่ได้ติดทีมชาติแล้วนะ
อ่า อ่า
คืออำลาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไปขอไปมีส่วนร่วมหน่อยนะฮะ
ใช่ ครับผมก็เมื่อก่อนในทีมชาติอังกฤษเขาเขาใช้แบรนด์อัมโบใช่
อัมโบรอัมโบเพราะอัมโบเนี่ยเป็นอัมโบเนี่ยเป็นเป็นยี่ห้อของอังกฤษขนาดแท้ไง
ใช่
ช่วงหลังต้านทานพวกไนกี้ไอดาไม่ไหวก็เลยต้องยอมเสียไนกี้ไปครับ
ต้องยอมเสียให้ไนกี้ไปครับผมก็เป็นคลิปทั้งสองคลิปที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมในช่วงของ Red Clip นะครับกลับมาแล้วครับหลังจากที่พักไปสัปดาห์หนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าสำหรับ Red Clip ครับ
สัปดาห์ที่แล้วบอแบบโปรโมตตัวเองไง
อ่าใช่ก็ครบถ้วนแล้วครับสำหรับรายการหงส์ข้าใครอย่าแตะในวันนี้นะครับเราจะเหมือนเช่นเคยครับทิ้งท้ายกันด้วยภาพสาวสวยครับจากแฟนเพจเรารักลิเวอร์พูลแล้วก็เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. La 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 Liverpool. We're gonna see the Mancs fall. The Gunners won't even see the ball. And the pensioners, well, they're about to retire. We're the team this year for sure.